แนบบอป้ากินน้ำได้บ่ปลาซิ้มหน <No. S 1> หป้ากินน้ำเดยกว่าโน้โน <No. S 1> <No. laughs> ้ป้ากินได้ป้าอยากเด้ป้าอยากเด้ป้าคอเนะ่คอกินแน่โน้โอ้ยคนชั่วไปให้ป้ากินน้ำไม่จังป้าอยากเด้ No, no, bà. ôi, Ni hên nhân con Nguyên nhân là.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  ăn nhân này Nguyên nhân là. Nguyên này là. Nguyên nhân là. Nguyên nhân ừ Nguyên nhân là. Nguyên nhân này Nguyên nhân là. นยนี่ให้น่องกิน no, นั no, ่นไหมลูกมะน้ำ no, พ่อเนี่มาให้นกกินนะแคนบืนใช่น no. ั่นไงขีดน้ำลายน้ำลายขีดเดียวด้พีดลูกอาตัวนี้อันตัวนี้บ่าบ้าห่เห็นไหมขีดน้ำายขีด้ำะาเฮ้ยขีดน้ำได้ก้นได้สิดลูกก่อไปน้องกินน้ำเนาะ đang về bè à đây nó ơi nè đi nó ăn được ăn được được ăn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  được con, được แม่เดีนวแล้วบ้านมาไม่อยู่ไม่พักไม่เศ้าเห็นนูนนี่อยู่นหะเบียรหลายขนาดเนาะนอกเกือนบรือเห็่นั่งกินไวบบ่ตอนลูกมีคนอยู่น้ำนี่บ่ยุ้ยสวัสดีป้าลูกเนี่ยลูกหันนะพี่เดี๋ยวว่านี่นี่ สวัสดีป้าลูงเลยลูกชาวแห่งแม่ป้าลูงว่าบววนจักที่อยู่วะบ่พอพอพออืมใจมาแล้วนี่นี่ตัวนี่ตัวนี้นี่นี่นี่มันบ้าแดงเด็ดท้องเปล่าตัวนึงสวยสวัสดีป้าลุงก่อนสิ ว่าเม่ต้มให้กินพิสิว่าสิกินลายนะพิจิตรจะกินนะเศ็ดสองเศ็ดอามอยากได้ยูท่านเกิบยุยยุชัยไม่เกิดมาลูกอาทายสบายดีป้าดงเดิมพบพอกันอีกแล้วชาวบ้านน้อกนี่เน่ขึ้นเก่าก็เดิมนะยังอยู่ยังยืนยืนยุดิคือเก่าอยู่ยังไม่ได้ไปใส่ไ่ไปใส่มาใส่อยู่ ทำหนักชิลงเคือนมาเท่านั้นเห็นยังไงเห็นยังไงนะเห็นยังไงเลยเกือบกระเกือบคู่บนน่ะกี่เงินผุดน่ะไปกี่เงินยิ่ผุ่นมามาแบม้าแบกขี่กุนมาไปดูไปอ่านยูไปใช่ลูกละยูเอ้ยใช่เก็บลูกละใช่เก็บ เยกินหยาบ่อ่ะนะ่มนมีขาวให้กินบอเดี๋ยวเห็ดนาแเนเมนนี่เกิอบเกือบเกือบอยู่ว่าห้ามไม่ได้กินกินข่าวอยู่ว่าห้ากินนุม เนะินนะาก่เียอื่นนะก็ไม่กนะ <c oughs> ินนักเนี่เหตุตัวเหตเต่อนั่งหัวกันนะฮะนึ่ขึ้นมาม,มพันเขาด้วยมั้ยมีอยู่ใ<ะ>ด <c oughs> มีอยู่นึกขบว่ามีนึกจีนางก่นอกน สาควาคนทีนกำเข่าแส่บมเลยสาวดูท็กเข่าแล้วเพื่อนเลยนี่เห็นกำเข่าบ่คอยปิดเลยย่องกินไม่ย่องกินบอกความจริงหาย่องกิน <laughs> ป้าไม่ได้ย่องบองกความจริงคอนบุคอนไฟบะไป<ฟ>เนาะคอนนั่นหนึ่งเนาะ เจ้าเนี่ยยินสิยูเนี่ยต้มมมาฮ้มีเห้ยต้มมยะป้าตมอนแม่มอนป้ามนยังห่เฮ้ยเป็ยังป้ามนว่าไปทูที่ดิอ่า เดี S <S <S yeah, me, ๋ยวจะให้ยูดิห้องแม่มนที่ฝักน้องเอื่อยนะเอื่อยจะเอื่อยป้าป้าน้องเอื่ยป้าป้าโดยแม่นี่เอื่ยแม่ตัวนี้นี่นี่ไปป้าไปทางไหน ยังไดไปใส่มันามีอยู่ในตูน้นะลูกเดี๋ยวกอดใกล้กับในตูลลน้เลยบ้านบุญขาเสื้อยังมาเพิ่มอยู่บล่ล่ะนี่ยังอ,อันนี้อัญชนให้ให้แม่ไปลูกไปอาจารย์ไปลูกไปอาจารย์ให้แม่มีไปเอาไปเน่ลูก ฉันก็อยากไปเบิดต <changing no tuber birth> <laughs> ้มอะ้รเห็นอจะกินต้มดอกมะนาวิ่งไปใส่บมูขาวหมอนอตัวยังคกเลยบมูขาวเลยบ่อหมูขาว ป้าดุงจบอกว่ามันนอนหกแท่มันนอนยูยูดินี่นะฮะเขียนให้เปิดประตูให้เลยโมขาวกับย่าอันเมียวโมขาวเมียวเขานอนจำมันหกแล้วไม่กินนังนั่นเมียปะ นังปยนั่งนอ้ยนนั่งนเมปะปะได้ปะโย่โม่เขอนั่งป๊กๆอยู่ะเมยขอนั่งอยู่เด้่ห่มยเยังปอกๆอยู่ไปไปเม่์ยัแม่มีอยู่คนเดียวเงาเดีว เปิดนะเปิดว่าเปิดไหมบ่เพลงวบอน้ำพงบ่เต้นบ่เปิดเพลงน้ำพงเต้นกันมาดูบออ้าอืมอืมอืมแกแกแกอะไรกินอยู่บ่ ได้กินยังไงน่ะนางเนหมือนชิดอแซ่บ่ปลากินน้ำไห้บ่ปลาจิ้มเหยปลากินน้ำไหนกว่า no no ปลากินเนี่ยปลาอยากเน้่ปลาอยากเลย ป้าคอนะ่ยคอกินแน่แว <No. S 1> อุ้ยคนสวยไปให้ป้ากินน้ำมิจังป้าอยากเด้โนโน่ no, no, บ่อุ้ย uh. ให้ป้ากินมิจฉงเนาะอาเ้นสิน, uh. น่าจะเปิดเพลงบรุกนี่ก่ะน, uh. น่าเปิดเพลง uh. ให้ใช้ใช้ เดี ens, ๋ยวเข้าไปมันเม็นอยู่บ่มันดูมันอยู่บ่ลูกมันมาแม็นนะหนังอะไรหูึ่งที่แก่ใจ

เอตัมหน่าพากันนั่งข้ากันห่อนช่มเด็ดดิมึงเนี่ยแตเด็ยุ่งละได้แตยุ่งเลยนะตอมได้ดิหนาฝนแตยุ่งลาย ya yeah, ya yeah, để thử cần cô mày nó cái thắm cái nó cái quay phẳng nát nọn cái đấy

Dạ, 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 nhìn gần, nhìn gần Hết na hết na Hết na hết nạ nè Chị gặp má bất chưa dạng Nè Chị bà nhung bà rộn, bà cắt cho bà rụng nè, nhung tỏ mà nè, Nhung nè rụng, bà nhung hằng lang, เดินข้งางล่งา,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 างไปเฮ้ยกินข้าวกินข,ข้าวอีกนะบอกกินข้าวอีกเลยเ<า>ออว,ว้าวเอาต่ำกันเนะ ไข่ต้มว่นีสาอนี้ว่าไข่มาเขาคนนี้ฮะแกได้นอนยังแกเขาะเคาะปอกๆก็เข่าคือนองเขาะได้เขาะนะนนอนเปิดนองยังแกะไรเนี่ยอ,อืมนัง่งนกนั่งนั่งแกะนังแกะเตียบอกไข่ได้ยังไงไัีไข่นะฮะฮ<น>ะ ไอ้ดาพี่อ้พี่ได้อาพี่แก่แเห็นนางคนแรกบัดอ่ะกินรดจะเห็นนะรดดอ่ะแขวบดีป่าเอ้างานว่อนี่บังว่อนนี่ใครนี่ป้าแก่นี่ Nè nhung nè ba. Ha. Nhung nắp ba. Những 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 nắp cả Những nắp ba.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  Những

แลวเาะเขาลูกเอาบะเขาเนี่เาายเขามันังคนอะอยู่เอย้ยยาดินน้ามนะนีะท้ลยน้านี่จะเป็นคนมื่นได้นี่อือถ้าสียหาชดให้ป้าอีเล่อหัวแตกบ่ะน,น,นี่น้ามันลงมานเนี่ยเล่อเนี่ยยุ่งกับตอมพราะยุ่งบ้าเตึ๊ยังใช้นอกพรมกับบมมี่เห็นเนาะ นี่กาเขาเพื่อนหลอกนี่กาพ่อแม่ทาก,กวดนี่กวดแล้วก็ไม่ด้แปนตเพื่อนตุงมก็เป็นจุ๋มเพื่อนกันทัน้งเปนต่ำเลยต่ำแล้วนี่เรียพอดิจริงพูดว่ผิวพลอง,ง่ายเลยนี่นให้สายชอ็อตบ่คนน่าเอ,ออเอย เอาไปอาอะไรกอาไปอาก็เครียดเด้นี่เอาเสือเส็ปะเมย์ักนะาเอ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 าชูะชูเมย์ม่ยอมอีดิโครงการโคงกัน

เม่สิตีก็ไม่ย่านไม่ยังดิมาสูอย่างเดียวอะชาวแห่งพนี์ำคมาเสียงแม่เสียงดังอนั้นตาคู่อะไน,นี่เพื่นนี่แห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 ่หัวราหนากกว่านชาวเว้ยยัไม่ให้ตเอาข่าวลูกอะเอาข่าวบอ่มาเลยมาเย้วมาเยะ mà rồi, ôi, rồi, nãy chừa thẻ, rồi sẹp ham rồi này, ô, để tiếng như tệ này, cả lạ như chuột này, ôi, mày con luôn nè bố, hát mẹ, hát mẹ lên trên, hả con nhỉ? Này hanabert, hanabert, điêu, điêu con điêu con đi, thay đi con ừ, เฮ้ดิท่ากักเนาะมีไงยังตามมาทันจะมองกอนนี้กอนนี้กอนนี้เอาข้างเนาะเอาข้อแน่ขอเน่หวะอือขอเน่ป้าขอเน่ป้าอยากเนี่เนนอ

กินบ่เนี่ยเป็นยังไงลองชิมบุ้งกัดชิมบุ้งกัดกัดกินดูดกัดกินกัดมาได้ลูกเราอมาได้กัดกัดรถกัดรถด่ะกัดรถเดี๋ยวมันเปื้อนมือกัดเอานี่นีนะนี่ไหมช่วงเดียวคนโพคนนปกินอันนี้นะเข้าไปช่างได้ดินนี่สินี่เท่าไหรกินกินแล้วมันกินกล่าวเลย เปลือกวันนี้นี่กินเดี๋ยวนี้เนี่ยนะเนี่นะช่างเงือกไหมเฮ้ยดีเอ้ยยัเห็นเงนดิเออปลาดุงปลาดงเลยมากินนางเ้อสินางกินแข่งน้ำยื่เเลยสิอะไรไหมเออเดี๋ยวไหมเออเดี๋ยวไหมไม่เอาลุงมคนอนตามคนเห็นยัง

นี่อยูเนาะเปลือกมันเดีนีเห็ <laughs> นหน้นาเห็นน้ <laughs> นาเห็นหน้นาเมย์ไปลาเห็นหนาแล้วเมกินหนุกกินกินยูเป็นคนที่บ่มมากกินหมากไมเแยอ้ม่ออแม่ตัวนี้ อยาเกินอยาเลน่อมเลยอมมาตัวนี้ยันว่านี่แอมอมเดียนอร่อยมากเแ็นหนึ่อะไม่เจอฮะเห็นนะเมน่ายมือลูก เห็นบาทน้ำมันสิปักมือที่มือในน้อยเจ้าในลูกอยู่นี้อยู่นี้ดื้อลูกดื้อมันสิปักมือนี่นี่ตึงดื้อแหงมึนแหงเลยดู่นะบล็อกบล็อกโอ้ อ้เจะจูเจ็ดมือแล้วอย่าจคนี่นี่อจะจูเจ็ดมืออาต้ไม่ตัวนี้จบะไตัน้ตนี้อาตนี้ตนเปนตี่สจบี่ ไปทำไมเอ็มตู้พูดอืมตู้มีอยู่ดูอยู่ดีมันเปียกดูอยู่เอ้ยอันนีู้่ดีหายเอื้อยลูกฮะหายเอื้อยลูกน่าขี้ช้าซากบ่หน่ายูรดีฮะหายเอื้อยลูก อ่านือนเปียกบ่้วยบุ๊บุ๊เสียมากทุ่ดว้นไมยังง้นเปิดคาเดห้องเปิดเลยเฮ้ยหนาเปลี่ยนหนามาเลยเลยโอ้ยอัสสไดิปดีสาัดีปารุ่งก็นใช่เออิเปิดให้เราสบายดีก่อนาปัดีปารุ่งงามๆกันนี่น่น่นี่นี่นี่นบ่นี่นี่นีีี ครัป้าลุงไปกันเด้อสิขอบคุณขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อป้าลุงเด้อที่ติดตามแะรับชมเด้อสิได้กดแชร์ให้แม่น้องแน่แน่ใเด้อเสร็จเราคลิปนี้สบายดีเด้อบายบายจุ๊บจุ๊บ